ครับก็วันนี้เราจะมานะครับสาธิตวิธีการทำ Data Collect นะครับ หรือเรียกกันภาษา Survey เราก็เรียกว่าทำ Topo นะครับ หรือการเก็บรายละเอียดภูมิประเทศนะครับ วิธีการนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับเราเปิดเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปที่เมนูนะฮะไปที่เมนูครับตรงเลขเจ็ดนะครับนะครับ แล้วก็เลือกครับ Data Collection นะครับ เอฟ สอง นะครับ ทีนี้ก็ตรงนี้นี่คือให้เราเลือกว่าจะเก็บงานไว้ที่ไหนนะครับ จะกด list ขึ้นมาก็ได้นะครับ ดูแฟ้มงานของเรานะ หรือว่าจะกด input ครับสร้างใหม่นะเดี๋ยวผมสร้างใหม่นะครับกดเคลียร์นะครับ เอฟ สาม ลบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับเช่นนะครับครับตั้งเอาที่เราเข้าใจนะครับเอาเป็นวันที่ก็ได้นะครับอ่านะครับ เปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับอ่านะครับ จะเว้นวรรคก็ได้นะครับ หรือจะกด enter เพื่อตกลงนะครับนะครับ พอเราเข้ามานะครับ step มันก็จะไล่เรียงกันนะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ เริ่มจาก เอฟ หนึ่ง นะครับ จุดตั้งกล้องนะอันหนึ่งจุดตั้งกล้อง อันสองคือ backsight อันที่สามคือ foresight นะฮะเราก็กด เอฟ หนึ่ง นะครับ จุดตั้งกล้อง พี ที คือชื่อจุดนะครับ ถ้าเรากด search เนี่ยนะ เราตั้ง job ใหม่มันไม่มีให้ search นะครับ เราอาจจะต้องกด input สร้างมันเข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์ว่าเอ่อ บี เอ็ม หนึ่ง นะครับหมดหมดควบคุมผมนะ บี เอ็ม หนึ่ง นะกดเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ เอฟ หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บนะครับเสร็จแล้วกด enter นะ ถัดมานะครับ ไอ ดี ครับ ไอ ดี ก็เหมือนโค้ดนะฮะ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะฮะ อ่า instrument height ความสูงกล้องนะครับ กล้องผมนะครับก็หนึ่งจุด input นะครับ กด input ทุกครั้งนะ หนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้เราวัดเอานะครับ ผมแค่เดาสมมุติให้นะฮะ อ่า นะครับกด enter นะ เอฟ สี่ นะครับ ทีนี้เขาถามว่าพิกัดเนี่ยเป็น N ศูนย์ E ศูนย์ Z ศูนย์ หรือเปล่า ถ้าใช่ก็กด yes ถ้าไม่ใช่คือกด no นะฮะ อ่า ถ้าไม่ใช่คือกด no นะ ถ้าคือถ้ากด no เนี่ยก็จะมากดตรง เอฟ สี่ นะครับ O C N E Z นะครับ ก็กด เอฟ สี่ นะ นะครับ อ่า ก็ชื่อเป็น บี เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็กด N E Z เอฟ สาม นะฮะ แล้วเราก็กด เอฟ หนึ่ง เพื่อ input เข้าไปนะ ผมให้สัก หนึ่งพัน แล้วกันนะครับ หนึ่งพัน enter หนึ่งพัน นะครับ Enter แล้วก็ หนึ่งร้อยนะฮะกด Enter เลยนะครับปั๊บ พอขั้นตอนนี้มันยังไม่จบนะครับอ่า เราต้องกดให้มัน record นะครับ เอฟ สาม นะ นะครับแล้วก็ record จุดตั้งกล้องนะครับกด yes นะครับ นะถ้าทำเสร็จนะครับมันจะกลับมาอยู่หน้านี้เหมือนเดิมนะ จากนั้นนะครับกด เอฟ สอง ครับทำข้อมูล backsight นะครับ backsight นี่ก็เหมือนกันนะฮะอ่ามันจะมี ให้ input นะครับเพื่อให้ใส่ค่าเข้าไปนะกดศูนย์เสร็จแล้วก็กดวัดนะ อ่าแล้วก็มีกด บี เอส ตรง เอฟ สี่ อีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะ เดี๋ยว อ่าเราเริ่มจาก บางคนก็เซตศูนย์นะเซตศูนย์นะกดเซตศูนย์ก่อนเลยนะ เซตศูนย์ที่ธงหลังนะครับอ่า input นะครับผมตั้งเป็น อ่า อันนี้ก็เป็น บี เอ็ม สอง แล้วกันนะฮะ บี เอ็ม สอง นะครับ บี เอ็ม สอง กด enter นะครับโค้ดไม่ใช้นะผมเลื่อนลงมานะครับความสูงของธงหลังนะครับ input นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่ากันนะ ต้องใส่ให้หมดนะครับข้อมูลนี้ใส่ให้หมดใส่ให้ถูกด้วยนะ นะครับ ทีนี้ ครับ backsight เนี่ยมีสองแบบนะเรากดเข้าที่ backsight ดูนะฮะ มันจะมี backsight ที่เป็น เอ็น อี แซด กับ Azimuth นะฮะอ่านะครับ ถ้าเรากดเรากดเข้าไปก่อนนะปึ๊บนะครับถ้าเรามีค่า เอ็น อี เนี่ยเราใส่เข้าไป input เข้าไปถ้าเราไม่มีนะครับ เราใช้ภาคของทิศมาแทนเนี่ยก็กด นะ เอฟ สาม นะฮะ แล้วผมก็นะครับ นะครับ backsight นะฮะ เอช อาร์ นะครับ ก็ใส่ศูนย์นะ นะผม เซตศูนย์นะผมเซตศูนย์ตรงนั้นนะฮะ แล้วผมก็กด เอ่อให้เขาวัดหนึ่งครั้งนะวัดให้เป็นแนวนะต้องวัดนะครับ ครับวัด อ่าอันนี้เลือกเอานะจะวัดยังไงก็ได้นะฮะวัด เอส ดี หรือ เอ็น อี แซด ก็ได้นะ อ่าคือวัดเนี่ยเพื่อให้มันให้มันจำนะฮะจำทิศนั้นไว้นะฮะ อ่าสำคัญมากนะครับโอเค อ่า ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปที่ four side หรือ side shot นะครับ เอฟ สาม นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ชื่อจุดนะฮะชื่อจุดอย่างเช่นผมจะเก็บจุดที่ เอ่อ จุดว่า B บี คิว ครับหนึ่งร้อยนะ ผมใส่หลายตัวเลยให้ดูนะฮะ อ่าก็กด enter นะฮะมากดต้องกด enter นะปั๊บลูกศรเลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะเลื่อนลงมานะครับความสูง เป้านะครับ อ่า หนึ่งจุดห้า นะครับทีนี้นะครับวิธีการวัดเนี่ยมันมีสองแบบนะฮะถ้าเรามองตรงนี้นะฮะมี mesh นะครับกับ all นะถ้า mesh เนี่ยมันก็ต้องมาเลือกข้อมูลที่เราจะเก็บนะแต่ถ้า all เนี่ยคือ ก็คือจะเก็บหมดเลยทีนี้ข้อมูลที่จะเก็บมีอะไรบ้างนะก็ลองเข้าไปกด mesh ดูก่อนนะ มี V กับ H นะครับ ก็คือมุมมุมราบ มุมดิ่งกับมุมราบนะ แล้วก็ เอส ดี นะครับ ก็คือ slope distance นะ แล้วก็ เอ็น อี แซด มันก็จะมี อยู่เท่านี้นะฮะ จะมีอยู่เท่านี้นะ อ่า ก็เลือกเอาบางคนอยากจะเฉพาะอะไรก็เก็บเข้าไป แต่ถ้า เก็บ all นะครับ อ่า มันก็จะเก็บทั้งหมดเลยนะ ทั้งทั้งสามตัวที่ผมบอกมาจะเก็บหมดเลยนะฮะ นะแล้วก็ record ให้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเราเราไม่ใช้อย่างนั้น เราอยากจะเก็บบางจุดเนี่ยอย่างที่จะเก็บแต่ระยะนะผมกด นะฮะ อ่า โอเค ก็จะเลือกเฉพาะจุดมานะครับ ครับ ขั้นตอนนี้ถ้าจะจะจะเปลี่ยนเป้าเนี่ยกดกดได้นะฮะ กดตรงปุ่มนี้ไว้เปลี่ยนประเภทของเป้านะฮะ เลือกเปลี่ยนประเภทเป้าได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นสอนเรื่องอื่นๆอีกทีนะครับ ครับก็ต่อจากคลิป ที่แล้วนะฮะ มีบางคนถามมาว่าถ้าจะกดรังวัดแล้วเนี่ย โดยที่ว่ายังไม่กด save นะฮะทำยังไงนะ อย่างเช่นเมื่อกี้เรากดรังวัดไปใช่ไหมครับ อ่า อันนี้อันนี้คือ มีเลือกให้มีให้เลือก save กับไม่ save ใช่ไหมฮะ อ่า ทีนี้ มันมีมันมีแบบเอ่อ บางครั้งที่ มันมัน save เลยนะ มัน save เลยนะ ก็ นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่า เราอยู่ตรงที่หน้านี้ใช่ไหมครับ กดวัด อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย save เลยนะฮะ ใช่ อ่าบางทีเราจะ วัดผิดวัดถูกอยากจะแก้ไขทำยังไงนะฮะ โอเค กด อี เอส ซี ออกมานะฮะ แล้วก็นะครับ อยู่ที่หน้านี้นะฮะ กด เอฟ สี่ นะ เปลี่ยนหน้านะครับ มาที่หน้าที่สองทับสองนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ เอฟ สาม config นะครับ นะ config ก็จะมีวิธี config ต่างๆนะ เราเปลี่ยนหน้านะครับ เปลี่ยนหน้ามันตรงหน้าที่สองทับสองนะ เลือก data confirm นะ กด เอฟ หนึ่ง นะ นะครับ ถ้า no เนี่ยก็คือ ไม่มีการ confirm นะครับ ก็คือจะยิงแล้วบันทึกเลย แต่ถ้า เป็น yes นะครับ ก็จะมีการ confirm นะ อ่า นะครับ กดออกมานะครับ เดี๋ยวมาที่ ForeSight นะครับ อ่า ลองเก็บใหม่นะครับ อ่า ก็จะมี confirm ว่าถูกต้องไหมใช่ไหมนะครับ อันนี้ โอเค ทีนี้ อ่า เมื่อกี้ก็พูดไปพูดไปแล้วหน่อยนะฮะ นะครับ ในนี้ก็จะมีพวก เอ่อ เลือกไฟล์ได้นะครับ ว่าจะใช้ไฟล์ไหนหรือ ใส่โค้ดยังเพิ่มโค้ดอะไรยังไงนะฮะ อ่า อันนี้มันจะมีถ้าเลือกไฟล์ก็จะมีเอ่อไฟล์รังวัดกับ ไฟล์พิกัดนะครับ ค่าพิกัดนะ อ่า แล้วก็มาเลือกมา list ดูได้นะครับว่าจะใช้ คือจะเลือกใช้ job ไหนทำงานนั่นเองนะฮะอยู่ในนี้ได้นะฮะ แล้วก็มี P code นะครับนะ เราเลือกใช้โค้ดไหนเราก็สร้างเข้าไปนะเลือกโค้ดมาไว้ใช้นะครับ กดมานะฮะ โค้ดก็จะไปอยู่ตอนหน้าที่เราใช้ทำงานนะฮะอย่างเช่นมา four site ใช่ไหมครับตรง P code นะฮะเลื่อนลงมานะแล้วก็ กด search ก็ได้นะถ้ากด search เมื่อกี้นะก็จะเจอ โค้ดที่เราใช้งานนะฮะอ่า โอเคนะครับ ทีนี้ ทีนี้ก็ บางคนก็ถามนะครับว่า แล้วเราจะดูข้อมูล ยังไงนะฮะว่า point ที่เก็บไปเนี่ยมันมันดูตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ นะอ่ามันก็จะมีนะครับ ในส่วนของ Memory นะครับในส่วนของ Memory เนี่ยสามารถที่เข้ามาดูข้อมูลได้นะฮะเข้ามาดูข้อมูลหรือการคีย์พิกัดหรืออะไรพวกนี้นะครับ นะอย่างเช่น Memory นะเข้ามาดูพวก ว่าเรามีไฟล์อะไรบ้างนะเก็บข้อมูลแบบไหนไว้บ้างนะครับ นะหรือมี search นะครับ search เลยนะถ้าเรารู้ชื่อจุดหรือหรือหรือชื่อชื่ออะไรเนี่ยเรา สามารถจะมา search หาได้นะ นะครับ แล้วก็ นะครับ สามารถจะเข้ามาดูได้ตรงนี้นะฮะ coordinate หรือคีย์พิกัดอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ เข้ามาดูได้นะฮะ Management Data นะ นะครับเนี่ย เข้ามาดูนะครับ ไฟล์ที่เก็บล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะพูดแล้วก็ นะครับ มันก็จะอยู่ใน Search นะครับอยู่ใน Search นะครับ แล้วก็เลือกนะครับข้อมูล เช่นผมจะเลือกดู coordinate นะครับผมกด เอฟ สอง นะฮะ แล้วอาจจะกด list ขึ้นมาหา job นั้นๆนะฮะผมจะ job สุดท้ายนะ กด enter นะครับเราจะมี first data คือข้อมูลแรกกับข้อมูลสุดท้ายนะฮะหรือข้อมูลที่เป็นชื่อชื่อชื่อจุดเลยนะฮะ อ่าผมเลือกข้อมูลสุดท้ายนะผมก็จะเห็นข้อมูลล่าสุดของผมนะ นะครับ เรากดลูกศรเคลื่อนขึ้นลงนะเพื่อดูค่าพิกัดได้นะ เราจะเลือกเป็น กดกดเป็นชื่อก็ได้นะครับอ่าโอเค สามารถจะมาดูตรงนี้ได้นะครับนะครับหรือ นะครับจะมาลบก็ได้นะฮะตรงตรง delete นะฮะ delete coordinate นะฮะ จะมาเลือกลบว่าอันไหนไม่อยากได้อันไหนกดผิดอะไรเงี้ยครับ นะฮะ นี่คือแต่ละจุดที่เรามีเนี่ยลบสามารถจะเลือกลบได้นะครับ โอเคครับ